สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวเพจ พี่น้องชาวครีเอเตอร์ทุกท่านครับผม สำหรับผมมื้อนี้ ผมมีห้าเทคนิค จะมาแชร์ประสบการณ์ หรือว่าวิธีการเก็บ ชั่วโมงนาที หกหมื่นนาทีนี่ ให้ผ่านโดยเร็วครับผม ก่อนที่เราจะ เข้าเรื่องปฏิบัตินี่ครับ ขั้นแรกนี่เราต้องเปิดการมองเห็นก่อนครับ ง่ายๆก็คือว่าข้อหนึ่ง ลงภาพนิ่งครับผม ภาพนิ่งนี่ก็ลงภาพที่มันน่าสนใจครับ นั่นล่ะ ภาพหยังก็ได้ครับ อาหารการกินหรือว่า สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าสัตว์เลี้ยงก็ได้ครับง่ายๆข้อสองเราก็ลง story ครับผม story ก็เอาภาพจาก ข้อหนึ่งที่ผมเว้าไปแล้วน่ะ ไปลงก็ได้ครับบ่ได้ติดหยัง แต่ว่า story นี่มันก็สิมีเสียงเพลงก็อย่าฟ้าวลงเด้อพี่เด้อพี่น้องครับ ส่วนข้อสามก็ลงคลิป Reels ครับนั่นล่ะก็ลงเป็นกิจวัตรของเราอยู่แล้ว แล้วข้อสี่ข้อสี่ก็คือลงคลิปยาวสำหรับ Facebook ส่วนตัวที่เปิดโหมดมืออาชีพแล้วก็ลงได้ตั้งแต่ห้าสิบห้าวินาทีขึ้นไปครับผม แต่ว่าสำหรับเพจก็ตั้งแต่สามนาทีก็แล้วแต่ครับ ส่วนข้อห้านี่ก็สำคัญครับผมสำคัญเพราะว่าหยัง คือการไลฟ์สดครับผม ไลฟ์สดนี่เราเราก็คุยกับพี่กับน้องสามสิบนาทีสี่สิบนาทีหรือว่าชั่วโมงหนึ่งขึ้นไปก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนครับ นี่นะครับห้าเทคนิคสำหรับที่ผมใช้เป็นประจำ ตอนนี้ผมก็ผ่านเรียบร้อยแล้วครับผม อันนี้มันเป็นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับสำหรับมือใหม่อย่างหมู่เราก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังเร่งทำคลิปสะสมนาทีอยู่ก็ช่วยแชร์ไปให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด้อครับ เผื่อมันจะมีประโยชน์กับพี่ๆก็อีกกับอีกหลายๆคนที่กำลังกำลังเร่งอยู่ครับ ขอบคุณครับผม